รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ อยู่กับโนนและก็พี่ภูมิค่ะ
วันนี้มีคำถามเข้ามานะครับผมน่าสนใจมากเขาบอกว่าน้ำอสุจิของเขาเนี่ยมีกลิ่นเหม็น
ค่ะ อืม อืม
จะเป็นโรคหรือเปล่า
โอ้
อย่างน้อยยังดีนะครับที่ยังได้กลิ่นอยู่
ค่ะ
<laughs> ไม่งั้นก็โควิดแล้วครับผม
อีกคำถามหนึ่งนะคะ มาจากชายรักชายค่ะ คู่รักคู่นี้เขาถามมานะคะว่า การร่วมเพศกันทางประตูหลังเนี่ย เสี่ยงทำให้จู่หักจริงหรือไม่
แซ่บทั้งคู่นะครับแป๊บเดียวเจอกันชูรสชูรสครับ
ค่ะ
รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ช่วงรักเลือกได้
วิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิบริหารธุรกิจ ผลิตผู้สำเร็จการศึกษามาแล้ว 14 ปี
ตัว Product จึงเป็นตัวที่สำคัญ ตัวราคาและสายจะต้องรู้ ราคาไม่ใช่แค่ว่า
ซึ่งสาขาวิชาการตลาดถือว่ามีความโดดเด่น เพราะมุ่งเน้นให้นักศึกษาเป็นนักการตลาดและนักโฆษณาประชาสัมพันธ์ มีบุคลิกภาพที่ดี สามารถก้าวไปสู่ตลาดแรงงานในสายงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลหุ่นของเราด้วย เขาจะบอกรายละเอียดบอกบริษัทที่ตัว Product จะเหมือนพนักงานเนี่ย
พี่น้องครับโจทย์รักสัปดาห์นี้ของเราคืออะไรเอ่ย
โอ้เป็นโจทย์ที่น่าคิดค่ะอยาก รู้ความคิดเห็นของน้องๆในข้อนี้นะคะเพราะจริงๆเวลาเรารักแล้วมีความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้องเลิกรากันด้วยเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเจอนะคะและอยากถามน้องๆค่ะว่าน้องๆคิดว่าเลิกกันแล้วเนี่ยเรายังจะสามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ เลิกเป็นแฟนแต่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
เฮ้ย
คิดว่าได้ไหม
น้องมิ้นเนี่ยคือเพิ่งจะเลิกกับแฟนหรือเปล่า
เลิกนานแล้วค่ะ
อ๋อเลิกได้นานขนาดไหนแล้วคะ
ก็6 เดือน
ทุกวันนี้ move on หรือยัง
ยัง
คือเรายังรู้สึกรักเขาอยู่อะไรเงี้ยหรอ
ค่ะ
โอ้
ทุกวันนี้เขามีแฟนใหม่หรือยังคะ
ยังค่ะ
หนูมีแฟนใหม่หรือยังคะ
ยังค่ะ
แล้วเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า
เป็นค่ะ
คุยกันไหมคุยกันบ้างไหม
ห่างๆก็เขาทักมาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรประมาณเนี้ย
เขายังเป็นห่วงเป็นใยอยู่หนูอยู่
ค่ะ
ทำไมเราไม่กลับมาจูนกันใหม่
ก็ คุยกันไว้อยู่ค่ะ
อ๋อคุยว่าจะกลับมาคืนดีกันเหรอคะ
ค่ะแต่ก็แบบยังไม่ได้กลับมาคบกัน
มันต้องเล่นตัวก่อนสักหน่อยใช่ไหม
ไม่ก็ยังไม่มั่นใจอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ากลับมาคบรอบสองมันก็กดดัน
แฟนเก่าๆก่อนนะเนี่ย เวลาหนูเลิกเขาเนี่ยหนูยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
เป็นค่ะ
หนูก็คือสามารถเป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าทุกคนใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ทุกคน
คนแบบไหน ที่เป็นได้และคนแบบไหนที่เป็นไม่ได้
ก็ที่เป็นได้ก็อาจจะแบบสาเหตุมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรประมาณเนี้ย
เลิกกันด้วยดีเหรอหรือว่าเลิกกันแบบว่าเอายังไงบ้างเลิกกันยังไงคนไหนที่เลิกแล้วเป็นเพื่อนได้คนไหนเลิกแล้วเป็นเพื่อนไม่ได้ขอเจาะลึกเลยมิ้น
ใช่ คนที่เลิกแล้วเป็นเพื่อนไม่ได้ก็คือเจ้าชู้อะนะ
คนที่ไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้คือแตกหัก convert เลย
ค่ะ
สมมุติว่า เขาคนนั้นกำลังดูรายการนี้อยู่ มิ้นมีอะไร อยากจะบอกกับเขาคนนั้นไหมครับ
ถ้าจะกลับมาคบกันจริงๆก็ช่วยพิสูจน์ให้หน่อยว่ารักที่มีให้กันจริงๆอ่ะมันจะไม่ทำให้เสียใจรอบที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าบ้างไหมครับนาย
มีครับมีเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าครับ
อย่างคนที่คบกันเป็นเพื่อนทุกวันเนี่ยตอนนั้นเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
เขาไป มีคนอื่นครับ
อ๋อมีคนอื่นแล้วเราก็ยังเลิกกันเป็นเพื่อนกันได้อยู่เหรอทุกวันนี้
ใช่ครับเพราะว่า
ทำไมอะครับ
เราคุยกันด้วยเหตุผลครับก็ผมอาจจะไม่ดีด้วยเพราะว่าพักหลังผมไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควร
โอเคพี่นาย ฟันธงให้พี่หน่อย
เลิกกันแล้วสามารถเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะนาย
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เอาปรบมือให้พี่นายหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นัท บอกไม้บอกมือทักทายคุณแม่คุณพ่อที่ดูอยู่หน่อยครับ
สวัสดีแม่ สวัสดีพ่อ สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสเปคสาวของพี่นัทนี่เป็นยังไงชอบแบบไหน
ถ้าเกิดแบบชอบแบบชอบมองนะโอ้โหแบบตุมๆขา
โอ้โห
ชอบสาวตูมตูม
ต้องอย่างนี้
ตุมตุมชอบใหญ่ๆ
ครับครับครับเน้นไปฝรั่งฝรั่งครับก้นก้นหน่อย
ก้น
ชอบไซส์
ชอบก้น
โต
ฝรั่ง
ชอบก้น
โอเค
ก้นก้นใหญ่ๆ
พี่นัทครับ
ครับผม
แฟนเก่า ทุกวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ผมไม่รู้ผมพูดยากนะผมเป็นคนขี้อายด้วยผมอ่ะถ้าเกิดพอเลิกกันไปปุ๊บอ่ะผมไม่กล้าคุยด้วยไงผมขี้อาย
เอาล่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมกลัวแบบ
คือเรารู้สึกว่าแบบหมดสิทธิ์ไม่ควรจะคุยกันแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ผมกลัวกลับไปคุยกันแล้วแบบความรู้สึกมันกลับมาอย่างเงี้ยเออผมกลัว
อ๋อกลัวถ่านไฟเก่า
ผม
แต่ว่า
ใช่ผมเลยไม่กล้า
แปลว่าใจเราก็อยากคุยเหรอ
อยากทักไปหาทุกคนเลย
อ๋อ
เอ้ยคิดถึงนะคิดถึงนะทุกคน
คิดถึงทุกคนเลยอย่างงี้
ครับผม
มีอะไรอยากพูดถึงกับแฟนเก่าที่ชมรายการอยู่บ้างไหม
คิดถึงครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นห่วงมากเลย หาคนใหม่ให้ได้เร็วๆผมเป็นกำลังใจให้
แหม
เชิญคุณหมอนะคะ มาฟังความเห็นน้องๆกันหน่อยค่ะ
เลิกเป็นแฟนแล้วเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่านะคะ
อ้าวใครที่คิดว่าเลิกกันแล้วยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ยกมือครับ
ถ้าเลิกกันแล้ว สามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ ผลโพลออกมาว่า เป็นเพื่อนกันได้ 76.47% เป็นเพื่อนกันไม่ได้ 23.53% Love Tutor คิดว่าที่เสียงส่วนใหญ่ฟันธงแบบนี้ เป็นเพราะอะไรครับ
ยุคนี้เป็นยุค New Normal แล้วเพราะฉะนั้นวิธีการคิดแบบเก่าๆไม่ว่าเราจะอ่านอะไรมาต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดไม่งั้นมันจะอยู่ไม่รอดนะครับ หลักการคืออะไรรู้ไหมครับ หลักการคือเรากำลังจะเข้าสู่ยุค AI ยุค Artificial Intelligence ยุคที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์จะลดลงไปเรื่อยๆแล้วคุยกันเป็นแบบกลไก ถ้าเราไม่เริ่มนะครับที่จะปรับพฤติกรรมของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเนี่ย เราจะไม่มีเพื่อนนึกออกไหมครับคุณจะคุยกับหุ่นเหรอในอนาคตอ่ะคุณต้องมีเพื่อนถูกไหมครับฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพส่วนตัวที่เรียกว่าความรักคนรักหรือสัมพันธภาพในการงานหรือสัมพันธภาพในครอบครัวทั้งหลาย เราอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างเราอาจจะมีนิสัยซึ่งไปด้วยกันไม่ได้บ้างแต่สิ่งที่จะต้องยึดไว้ก็คือห้ามยึดตนเอง ห้ามมีสิ่งที่เขาเรียกว่าอัตตามีตัวเองสูงใครๆไม่ดีไปหมดนึกออกไหมครับแบบนั้นก็จะไม่มีเพื่อนในโลกใช่ไหมโลก นะครับจะเลิกกับใครเลิกกันดีๆจะย้ายที่ทำงานที่ใดย้ายกันดีๆจะให้ใครออกจากงานให้ออกไปดีๆจะให้คนรักออกไปจากชีวิตให้ออกไปดีๆนึกออกไหมครับใครที่อาร์ตดีที่สุดเช่นสมมติอยากจะเลิกกับแฟนคนนี้มากเลยเนี่ยนะอย่าไปบอกว่าเลิกให้หาทางให้แฟนเราเข้าไปเองแต่โดยดีแบบนั้นมันเป็นศิลปะสุดยอดไหม เราก็ยังมีเพื่อนอยู่ถูกไหมครับผมจะสรุปว่าเลิกกันแล้วสามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่น้องๆก็ตอบแล้วว่าเป็นไปได้แต่อยากจะให้มากกว่านั้นก็คือเลิกแล้วเป็นเพื่อนกันให้ได้เถอะเพราะใครจะรู้ว่าในอนาคตจะต้องมาเจอกันอีกใช่ไหมครับ อาจจะต้องมาเจอกันอีกทำงานด้วยกันอีกเพราะฉะนั้นจะเลิกกับใครเก็บความเป็นเพื่อนเอาไว้ดีที่สุดครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยค่ะ คืนนี้นะคะ เรามีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศของคุณผู้ชายเข้ามาค่ะ และแน่นอนนะคะ วิทยากรที่อยู่กับเราจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ ท่านนะคะเป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเพศชายค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์เหลืองวัฒนากิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะคำถามแรกอยากให้คุณหมอสมบูรณ์ช่วยวิเคราะห์ข่าวให้เราหน่อยนะคะ
ครับ ได้ครับ
คือคุณลุงวัย 65 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านในเมืองชลบุรีค่ะ ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ เกิดผลข้างเคียงคืออาการปึงปังคึกกวนคุณภรรยาแทบทั้งวันเลย จนฝ่ายหญิงเนี่ยต้องหนีไปทำอย่างอื่นไปล้างจานไปทำอะไร
อืม
<laughs> คือพอไปฉีดวัคซีนเมื่อเดือนเมษายนปี 2564 ปีนี้เนี่ยหลังจากฉีดแล้วมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ซึ่งก็เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนตามปกติ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการอื่นๆอีก นอกจากอวัยวะเพศแข็งตัว แล้วก็มีอารมณ์คึกคักอยู่ตลอด บางวันเนี่ยต้องหลับนอนถึง2 ครั้งจนทำให้ภรรยาบ่นเกิดความรำคาญ เกิด
โอ้
น่ารักเชียว
เรื่องขึ้นในครอบครัว
ครับ
ถ้าเกิดว่า เป็น side effect อย่างนี้เนี่ยภรรยาหลายคนอาจจะเชียร์ให้สามีรอฉีดแอสตรานะเนี่ย
<laughs>
ครับ <chuckles>
เอาเน้นเขาเน้นกันโควิดก่อนไหนเราจะเอา
อยาก
side effect
หนี ไปล้างจาน
ผมคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนเลย
ไม่เกี่ยวนะคุณหมอนะ
ไม่เกี่ยวนะคะ
แม้แต่นิดเดียว
ครับ
ทางใจไหมคะแบบพอฉีดแล้วแบบโอ้โหมั่นใจห่างไกลโควิดอะไรเงี้ย
พวกนี้เป็นทางใจ คือปกติแล้วตอนที่โควิดระบาดเนี่ย เราจะแนะนำว่าเฮ้ยคุณต้องมีเซ็กห่างกัน2 เมตรนะ นะ
มียังไงคะ
ก็ต้องจินตนาการเอามีเซ็กห่างกัน2 เมตรนะ
อ๋อ <chuckles>
ครับ
พอได้ไปรับการฉีดวัคซีนมาแล้วโอ้รู้สึกว่าเราอัดอั้นมานาน
อืม
อัดอั้นมานานทำไม่ได้มานาน
อืม
ก็เลยคึกคักขึ้นมา
โอ
น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะ
้
สภาพทางจิตใจล้วนๆ
ใช่ครับตัววัคซีน
<chuckles>
ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะฮะรวมทั้งที่ฉีดมาคือแอสตราเซเนกาเนี่ยไม่น่ามีผลกระทบที่มีรายงานปะปายว่าโอ้น้อยรายมากเลยที่ทำให้เส้นเลือดอุดตัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าถามว่าเส้นเลือดอุดตันทำให้องคชาตแข็งตัวได้ไหม
ครับ
เส้นเลือดอุดตันจะทำให้องคชาตแข็งค้างนะครับ นะปกติแล้วเนี่ย
อืม
เลือดไหลเข้ามาเลี้ยงในองคชาตเวลาเรามีความต้องการเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะรั่วออกทางหลอดเลือดดำ
ครับ
แต่ถ้าหลอดเลือดดำพวกนั้นอุดแบบถาวร
อืม ค่ะ
เลือดที่เข้ามามัน
ออกไม่ได้
จะถูกกักออกไม่ได้
อืม
จะแข็งค้าง
ค่ะ
พอแข็งค้างเกิน 4-6 ชั่วโมงปั๊บต้องมาหาหมอแล้ว
อืม
เจาะออก
ต้องมาหาหมอเพราะปวดมาก
ค่ะ
ครับ
นะฮะเนื่องจากว่าเลือดพวกนี้พอใช้ออกซิเจนหมดเนี่ย เนื้อเยื่อจะขาดเลือดมาเลี้ยง
อืม
พอขาดเลือดมาเลี้ยงมันจะมีลักษณะ hypoxia คือขาดเลือดมาเลี้ยงมันจะปวด
อืม
เขาเรียก ischemic pain
ค่ะ
ปวดจากการขาดเลือดมาเลี้ยง
โอ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำอะไรให้
้
pressure มันลดลงเลือดไหลเข้ามาใหม่ได้
ค่ะ
นะขั้นแรกก็อย่างที่บอกคือดูดออก
ครับ
นะถ้าดูดออกยังไม่หายก็อาจจะต้องใส่น้ำเกลือเข้าไปล้างนะ ถ้าสุดท้ายยังไม่หายต้องหาช่องเจาะรูให้มันออก
อืม
โอ้ถ่ายเทออกมา
ระบายออก
ครับ อันนั้นคือลักษณะแข็งค้างจากตัวเส้นเลือดอุดตันซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เส้นเลือดอุดตันนี่พบน้อยมากอยู่แล้วจากวัคซีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็น placebo effect ก็คือคิดไปเอง
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ก็เป็นข่าวที่น่ารักนะครับก็ออกมาช่วยเคลียร์เพราะว่าหลายคนอ่านข่าวนี้แล้วก็
<chuckles> ค่ะ อยากจะล้างจาน <chuckles> ไม่ใช่ <chuckles>
ใช่อยากล้างจานบ้างบางคนก็จะรอตัวยานี้เพื่อไปฉีดบ้างอะไรเงี้ย
อา
ครับ
ค่ะ
นะครับผมก็อย่างน้อยที่เราออกมาเคลียร์วันนี้ก็คือว่าไม่ได้เกี่ยวกันเฟซบุ๊กครับอันนี้คุณหมอครับผมเป็นชายรักชายนะครับผมเวลาที่ผมมีอะไรกับแฟนเนี่ยมันก็จะมีการได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ครับ
แต่ไม่นานมานี้ผมได้ยินเพื่อนในกลุ่มเดียวกันคุยว่าแฟนของเขาเนี่ยจูเกือบหัก
อืม
นะครับผม เพราะเข้าประตูหลังแล้วเกิดผิดพลาดผมอยากรู้ว่า
อืม
จูเนี่ยมันหักได้จริงเหรอครับ มันอันตรายมากน้อยขนาดไหนครับแล้วเข้าประตูหลังเนี่ยมีโอกาสจูหักมากกว่าประตูหน้าจริงหรือเปล่าครับท่าไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงครับ
ค่ะ
กลัว
อันดับ
ครับ
จูหัก
แรก จูหักได้จริงไหมคะ
หักได้จริงครับ
มันไม่มีกระดูก
หักได้จริง
มันไม่มีกระดูกแต่มันหักได้
มันหักได้เหรอคุณหมอ
โอ
ครับ
มันจะต้องหักเฉพาะในกรณีที่เลือดไหลเข้ามาเลี้ยงเต็มที่แล้วองคชาตแข็งปัง
้ ต้องแข็งตัวอยู่ถึงจะหักได้
ต้องแข็งตัว ต้องแข็งปังด้วยนะฮะถึงจะหักได้และเกิดแรงกระแทกลงมานะ
ค่ะ
ผิดคิว
พอแรง
อืม
ผิดคิว
กระแทกลงมาแล้วมันไม่เข้าร่อง
ค่ะ
นะมันไม่รู้จะไปไหนก็จะหักออกด้านใดด้านหนึ่ง
โอ้เจ็บมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ก็เวลาหักคนไข้จะบอกเหมือนกันทุกรายมันจะมีเสียงดังป๊อก
อืม โอ้ย
โอ้เสียงมันกระดูกหักเลย
เสียงดังป๊อกใช่ แล้วก็ เจ็บแล้วก็สักพักเดียวจะบวมฉึ่งเลย
ค่ะ อืมที่ว่าหักดังป๊อกนี่คืออะไรหักคะคุณหมอ
องคชาตเราเนี่ยมันจะมีปลอกหนาๆเรียกว่า
อืม
tunica albuginea นะฮะ
ค่ะ
มันจะต้องหนามากเลยมันถึงจะกดหลอดเลือดดำไม่ให้รั่วออกได้องคชาตถึงแข็งปังได้
อืม
ค่ะ
ปลอกตัวเนี้ยนะพอมันมีน้ำอยู่เต็มมีน้ำเลือดอยู่เต็ม แล้วไปบิดหักมันเนี่ย
อืม
มันก็จะหักได้ครับ
อืมค่ะหักที่ปลอก
อันนี้ ทวงท่าไหนครับคุณหมอที่ควรจะหลีกเลี่ยง
ท่าไหน นะฮะ
อืม
ท่าอะไรที่มีแรงกระแทกลงมา
ก็คือผู้หญิงอยู่ข้างบนอันนี้ก็คือ
แบบนี้นะ เพราะนั้น
สมมุติว่า
on top
เกือบทั้งหมดใช่ครับ
เรานอนอยู่แล้วก็มีแฟนคุณที่เป็นผู้ชายอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
โอกาสที่
ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายได้ทั้งคู่
จู่ๆจะหลุด ครับโอกาสที่
อืม
จะหลุดกรณีว่าช่องคลอดหลุดออกมาแล้วก็ก้นมาทับ
อ
ไม่เข้ารู
ใช่ครับ
ืม
ก็เป็นโอกาสที่จะหักได้
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเป็นท่าเดียวไหมครับที่มีความเสี่ยงสูงสุด
นะ ท่านี้เสี่ยงสูงสุด
ค่ะ
ถามว่าท่าที่ผู้ชายกระแทกเข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วอันนั้นหักเนี่ยเป็นไปได้ไหม
ก็ได้
ได้แต่ยากเพราะ
น้อย
ค่ะ
ว่ามันต้องรุนแรงมาก
ครับ
อืม
ต้องแบบโอ้โหรุนแรงมากแต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่เป็นตัวควบคุมเนี่ย จะ control ได้พอมัน
ครับ
ค่ะ
ปวดปั๊บมันก็จะหยุด
ฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็นตัวควบคุม
อืม
คนด้านบนที่ไม่ได้ควบคุมก็จะทำให้หัก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบ
ค่ะ
woman on top นะฮะหรือว่า
cowgirl ตอนนี้เขาเรียก cowgirl woman on top
cowgirl on top อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ท่าอื่นๆเช่นพออยู่ on top แล้วสามารถโน้มเอียงได้
ครับ
นะเช่นเอียงลงไปข้างหลังคนที่อยู่ข้างบน
อืม
เวลาขยับมันก็จะไม่มีน้ำหนัก
อ
นึกออกไหมฮะ
ื
ใช้องศาช่วย
ม
ใช่หรือว่า ลงมาแล้ว เอียงไปข้างหน้านึกภาพออกไหม
ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้เหมือนคุณหมอหรอกครับ
ผมว่า
โอ้โหใส่ซื่อมาก
น่าจะ พอผมเห็นท่านอนเมื่อกี้แล้วเหมือนมากเลย ผมว่าใช่นะ
ๆ
นะ
ก็คือในบรรดาท่าทวงทั้งหมดก็คิดว่าท่า Woman on Top น่าจะเป็นท่าที่มีโอกาสเสี่ยงที่สุด
อืม
ครับ
ถ้าอยากได้ท่านี้ก็ใช้องศาในการช่วยเอา
ใช้เอียงหน้าเอียงหลังได้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดหักแล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าหักแล้วมันบวมอย่างรวดเร็วนะ
อืม
ใช้น้ำแข็งประคบ
ค่ะ
นะ
ประคบเย็นก่อน
เย็นๆประคบเย็น
ครับ
ให้เลือดมันออกน้อยที่สุดนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอนะ
อืม
หมอก็ต้องพิจารณาดูว่ามันเยอะขนาดต้องซ่อมไหม
ต้องเข้าเฝือกไหมคะ
ไม่ต้องเข้าเฝือกมันไม่ได้
ไม่ใช่กระดูกอืม
ใช่มันไม่ใช่กระดูกนะแต่อาจจะต้องลงไปเย็บซ่อมชั้นไอ้ tunica
อ่า
อืม
albuginea ที่มันฉีกขาด
ตรงปลอกหุ้มที่คุณหมอบอก
ปลอกหุ้มถ้ามันฉีกขาดแล้วเนี่ย
ที่มันขาด
กว่ามันจะซ่อมตัวเองเนี่ยโอ้โหยากนะ
โอ้เหรอครับยาก
ยากเพราะว่าเลือดมันจะออกมาอยู่เรื่อย
อืม
โอ้
โอ้โห
แล้วมันก็จะกลายเป็นสากกระเบือ
ค่ะ
สีคล้ำๆแบบสาก
อืม
ค่ะ
กระเบือ
โอ้
ทีนี้ขอเคล็ดลับให้ชายรักชายหน่อยนะคะว่าถ้าหากมีความสัมพันธ์กันทางประตูหลังเนี่ยนอกจากระวังเรื่องนี้แล้วมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอีกบ้างไหมคะ
ครับ โอ้โหไม่ว่าจะชายรักชายหรือชายรักหญิงก็ตามถ้าประตูหลังนะ
ค่ะ
เคยเจอนานๆเจอทีแต่ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นรายหนึ่งเนี่ยภรรยาท้องแก่
ครับ
เขาก็ไม่อยากไปเยี่ยมลูกอะนะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยไป
ไม่อยากไปเขกหัวลูก
ไม่อยากไปเขกหัวลูกก็เลยไปทางด้านหลัง
อืม
พอด้านหลังเสร็จออกมา โอ้มีหนองไหลออกมาเลยนะ
จากภรรยาหรือของตัวเองครับ
เพราะว่า ของตัวเองฮะ
โอ
มีหนองไหลออก้มาเพราะว่าแบคทีเรียมันเข้าไปทางท่อปัสสาวะ
อ๋อ
โอ
เข้าไป้ติดเชื้อตามต่อมที่ในท่อปัสสาวะ
โอ
ก็ทำให้เกิดได้ต้องใช้ถุงยางอนามัย
้
คำถามสุดท้ายนะครับคุณหมอครับ
ครับ
จากทาง Facebook ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับผมอายุ36ปีครับยังไม่ได้แต่งงาน ก็มีคู่นอนบ้างแต่ไม่มีแฟน ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำอสุจิผมมีกลิ่นเหม็นครับ มันเป็นมาได้2สัปดาห์แล้ว ที่รู้คือผมช่วยตัวเองนี่แหละ กลิ่นมันก็เปลี่ยนไปครับ จะเป็นไปได้บ้างไหมครับช่วงนี้ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับใคร หรือว่าเป็นมาก่อนหน้านั้น แล้วเพิ่งจะมาแสดงอาการไม่เจ็บนะครับ มีแสบตอนปัสสาวะ บ้างบางเช้าจะแก้เรื่องอสุจิมีกลิ่นได้ไงครับครับ
ปกติมันก็มีกลิ่นธรรมชาติของมันกลิ่นออกคาวๆคล้ายๆกับ น้ำล้างปลาอย่างนั้นนะฮะ
อืมน้ำคาวปลา
น้ำคาวปลาก็เป็นไปได้นะฮะ
ครับ
คราวนี้ ถ้ากลิ่นมันฉุนผิดสังเกตเนี่ยต้องสงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นลักษณะติดเชื้อที่ถุงเก็บน้ำอสุจิ นะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย น้ำอสุจิอาจจะสีเปลี่ยนด้วย
ครับ
จากที่เป็นสีขาวข้นๆเนี่ยขุ่นๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นสีออกเหลืองๆผสมนะหรือแม้กระทั่งบางคนมีเลือดปน
ครับ
บางคนเวลาถุงน้ำอสุจิบีบตัวเนี่ยจะปวดได้ บางคนจะปวดขณะที่ถุงบีบตัวเลย
ครับ
บางคนจะปวดหลังจากหลั่งสั้นๆนาที2นาทีเริ่มปวดนะก็เป็นไปได้ที่น่าสงสัยที่สุดคือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ ครับ
ถ้าติดเชื้อที่ถุงเก็บน้ำอสุจิถ้าเราไปตรวจน้ำอสุจินะแล้วไปเพาะเชื้อ ก็จะรู้ว่ามีเชื้อจริงไหม ติดเชื้อจริงไหมแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะ
งั้นเราก็ควรไปปรึกษาหมอแล้วก็เอาน้ำอสุจิให้คุณหมอไปตรวจเช็คใช่ไหมครับ
นะ ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติทำยาก นะ
เพราะว่าต้องไปคั้นสด
เพราะว่าต้องไปใช่ไปเก็บน้ำอสุจิที่โรงพยาบาลนะ
สมัยนี้คือเวลาไปเก็บน้ำอสุจิที่โรงพยาบาลคุณหมอเขามีห้องพิเศษไหมครับ
มีฮะมีครับ
ไม่ใช่ว่าให้เราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ
หลายๆโรงพยาบาลจะมีห้อง พิเศษให้
อืม
ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่จะมีให้
ครับ
นะถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลอาจจะยากหน่อยเพราะว่า
อืม
ที่
ไม่มีพื้นที่
เก็บมันที่แออัดมันไม่สามารถทำที่ให้ เฉพาะสำหรับอันนี้ได้โดยตรงบางรายถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็ต้องให้ยาเลย
ฉี่ ครับ
นะ
ฉี่แล้วมันมีแสบๆบ้างตอนเช้าเกี่ยวไหมครับ
ก็มีความเกี่ยวข้องกันนะบางคนแบคทีเรียมันก็อาจจะเข้าจากปัสสาวะที่ขุ่นแล้วมุดเข้าไปในท่อ
ครับ
ค่ะ
นะ
ก็ได้เวลาแล้วครับ
ท่อที่ส่งน้ำอสุจิครับ
ครับผม
ไปตรวจนะคะน้ำอสุจิจะได้รู้
ครับ ครับ
ค่ะ
โอเคครับก็ครบไหม3คำถามเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอขอบคุณครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงสวยๆจากยาดาแบรนด์รองเท้ามาดามฟลามิงโก้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมช่อง YouTube ของเราตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ชอบดูหรือว่าคิดว่าได้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะเจี๊ยะลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร